เดี๋ยวให้ฮงเล พาทุกชีวิตจิตวิญญาณมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ขอขมากรรมต่อคุณรัตนตรัยซะก่อน ถ้าหากว่า จะมีกรรมอันใดที่ผ่านมากี่ยุคกี่สมัยกี่พุทธันดร ของทุกหมู่เหล่าทุกชั้นทุกภูมิ ต่อศาสนาต่อสัจธรรมต่อคุณรัตนตรัย แล้วกรรมอันนั้นเป็นกรรมที่ประมาทล่วงเกินไม่ได้ส่งเสริมความสว่างไสวและการโปรดสรรพสัตว์แห่งพุทธองค์หรือพุทธสาวก หรือเป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากการกีดการขัดขวางก็ตามทีหรือทำลายต่อศาสนามาแต่ก่อน แม้มาศรัทธาในยุคปัจจุบันแล้วก็ไม่อาจที่จะสว่างไสวหรือบรรลุตามได้เพราะว่ากรรมแต่หนหลังยังปิดบังอยู่ได้แค่ศรัทธา นะดังนั้น ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย แม้กระทั่งเหล่าเทพเทวาเองที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้และใกล้ไกล จงได้มีโอกาสได้น้อมเพื่อว่าขอขมากรรมคุณรัตนตรัยเลย ทั่วกันนะ การ ขอโหสิกรรมการ ให้อโหสิ เป็นสิ่งที่จะปลดเปลื้อง สิ่งที่ติดขัดข้องคา อยู่ในจิตปัจจุบันของทุกคนแล้วก็ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังจิต ของทุกๆคนเองนะ ให้ใช้ควบคู่ไปกับการสวดมนต์ด้วย ต้องมีเรื่องของการอโหสิกรรมใช้ทุกวัน แล้วจะเป็นการแก้ไขสิ่งที่ติดขัดข้องคาในจิตในใจในแต่ละวันไปด้วย ส่วนความเพียรนั้นให้ใช้กับการทำประโยชน์ต่อศาสนาทำประโยชน์ต่อโลกสังคมเรียกว่าใช้กับการโปรดสรรพสัตว์แต่อย่าใช้ความเพียรกับพระนิพพาน ถ้าใช้ความเพียรกับพระนิพพานมันจะมีแต่เลยกับเลยเท่านั้น ให้ใช้กับการโปรดสรรพสัตว์พอให้ใช้การเสียสละพอ ให้ใช้การบำเพ็ญประโยชน์พอความเพียร นิพพาน หรือว่าสุญญตาก็คือสิ่งเดียวกัน ใช้ความพยายามที่จะเข้าถึงในสิ่งที่เรียกว่านิพพานหรือสุญญตาไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือสุญญตาอยู่แล้ว มีแต่ความภาคเพียรมีแต่ความพยายามที่มันทำให้เลยความเป็นจริง ถ้าเราแยกแยะไม่ออกว่าควรจะใช้ความเพียรกับสิ่งใดและไม่ช่วยไม่ควรจะใช้ความเพียรกับสิ่งใด ความเพียรนั้นจะทำให้เกิดทุกข์โทษโดยไม่ จะทำให้ทุกข์โดยที่ไม่เป็นประโยชน์ไปเปล่าๆ กับความไม่ยึดติดนั้นน่ะ หรือกับว่าง ถ้ายิ่งใช้ความเพียรยิ่งใช้ความพยายามยิ่งใช้ความอยากยิ่งใช้ความดิ้นรนยิ่งยุ่งเหยิงยิ่งสับสน กับความไม่ยึดติดแล้ว เราต้องหยุดความพยายามหยุดความเพียรเลยที่จะนิพพานหรือไม่นิพพานแบบไหนอีกต้องหยุดเลยแล้วก็จะโดยนิพพานอยู่แล้วไปเอง เรียกว่า ไม่มีผู้ที่จะนิพพานหรือผู้ที่จะไม่นิพพาน ก็จะโดยนิพพานอยู่แล้วล้วนๆไปเอง แบบนั้นไม่ใช่ใครเป็นผู้นิพพาน แล้วก็ใช้ความเพียร ขับเคลื่อนธาตุขันธ์ไปกับการโปรดสรรพสัตว์เท่านั้น ซึ่งการโปรดสรรพสัตว์หรือการทำประโยชน์โลกสังคมและศาสนาต้องอาศัยอุปโลกความเพียรขึ้นอาศัยสมมติความพยายามขึ้นจึงจะเป็นไปได้ แต่ถ้าหากเราใช้ความเพียรใช้ความพยายาม เกี่ยวกับเรื่องความไม่ยึดติดหรือความหลุดพ้น ความเพียรความพยายามนั้นจะกลายเป็นความหลงติดหลงยึดขึ้นมาทันที ดังนั้นสำหรับความ หลุดพ้นแล้วในใจของเธอทั้งหลายก็คือ ไม่ต้องคอยติดไม่ต้องคอยหลุดแต่ประการใด สำหรับ สุญญตานิพพานแล้ว ในใจของเธอทั้งหลาย ก็ไม่ต้องคิดว่าจะต้อง สุญญตาหรือไม่สุญญตาแบบไหนอีก ไม่ต้องคิดว่าจะต้องนิพพานหรือไม่นิพพานแบบไหนอีก ก็จะโดยสุญญตาอยู่แล้วไปเองโดยนิพพานอยู่แล้วไปเอง แต่ถ้าเป็นความคิดที่จะพยายามที่จะนิพพานหรือความคิดในลักษณะพยายามที่จะสุญญตาพยายามที่จะว่าง มันความคิดเหล่านั้นจะยิ่งทำให้วุ่นวาย เราต้องหยุดความคิดชนิด อยากชนิดต้องการ ในเรื่องของนิพพานในเรื่องของความหลุดพ้นทั้งหมดให้หยุดในเรื่องของความคิด ที่ต้องการ เมื่อสรุปอย่างนี้แล้ว ภายในจิตของเธอทั้งหลายไม่ต้องคอยติดคอยหลุดแต่ประการใดไม่ต้องคอยแบกคอยวางแต่ประการใด ไม่ต้องมาคอยนิพพานไม่นิพพานแบบไหนอีก เรื่องสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาจะหมดความสำคัญหรือหมดความหมายไปโดยทันที เพราะว่าสติ สมาธิตบะฌานญาณปัญญาทั้งหลายธรรมทั้งหลายได้ถูกประมวลลงสู่ เนื้อหาของสุญญตามหาสุญญตาคือความไม่ยึดติดนั่นเอง และอุปโลกใช้ความตื่นและความสว่างไสว ขับเคลื่อนกายจิตสู่การเกื้อกูลสงเคราะห์สู่การโปรดไปตลอดกาล โดยที่ไม่ต้องคาดหวังที่จะเอาสิ่งใดอีกต่อไป เพียงเป็นผู้ให้อย่างเดียวเป็นพอ บุญไม่ต้องเอา วาสนาก็ไม่ต้องเอา บารมีก็ไม่ต้องเอาแต่จงเป็นผู้ให้อย่างเดียว พอ ให้เป็นผู้ให้เท่านั้นพอ ความคิดความดำริในการตั้งเอาทำเอาไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมก็ตามทีมันเป็นจุดบอดเป็นจุดอับแล้วก็เป็นจุดตันในตัวของมันเอง ไม่สว่างไสว แต่การเสียสละและการทำให้การดำริให้ทุกสิ่งอย่าง มันเป็นทางออกในตัวมันเองอยู่แล้วแล้วก็เป็นความสว่างในตัวมันเองอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปพยายามที่จะสว่างไสวแบบไหนอีกหรือพยายามที่จะหลุดพ้นแบบไหนอีก การให้หรือทานถ้ามีการตั้งเอา ก็จะเป็นทางตันในตัวมันเอง ศีล ถ้ามีการตั้งเอาเจริญเอารักษาเอาก็จะเป็นทางตันในตัวมันเอง สติสมาธิตบะ ฌานญาณปัญญา ถ้ามีการเจริญเอาปฏิบัติเอาตั้งเอาจะเป็นทางตันในตัวของมันเอง แม้แต่การกราบการไหว้การไหว้พระสวดมนต์ก็เช่นเดียวกันถ้าตั้งเอาทำเอาก็จะวนอยู่แค่นั้นจะวนอยู่ในตัวมันเอง ให้สรุป ทุกอย่างลงสู่สุญญตาคือความไม่ยึดติดทั้งหมดทั้งสิ้น และการเกี่ยวข้อง กับศาสนา การเกี่ยวข้องกับการโปรดทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วแล้วไปตลอดเวลา การเกี่ยวข้อง กับศาสนา ก็มิใช่เพื่อสิ่งตอบแทน การนอบน้อมต่อองค์พุทธะ จะกล่าวถึงสวดถึง หรือกริยาที่ทำความเคารพนอบน้อมก็มิใช่หวังสิ่งใดจากพุทธะ ทุกสิ่งอย่างคือความไม่ยึดติดทั้งหมดทั้งสิ้นจากศาสนา จงเป็นเช่นเดียวกันกับองค์พุทธะ ที่โปรดสรรพสัตว์แต่มิได้หวังสิ่งใดจากสรรพสัตว์ หรือดังพุทธสาวก ทั้งหลายที่โปรดสรรพสัตว์ แต่ก็มิได้หวังสิ่งใดจากสรรพสัตว์ หรือมหาบารมีมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่โปรดสรรพสัตว์แต่ก็มิได้หวังสิ่งใดจากสรรพสัตว์เธอทั้งหลายก็พึงเป็นเช่นเดียวกัน ฉะนั้น การสัมผัสสัมพันธ์กันในโลกธาตุสังสารวัฏนี้ ตั้งแต่เวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก คือการเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่มิได้หวังสิ่งใดตอบแทนต่อกันและกัน ให้เป็นเพียง การสงเคราะห์ ซึ่งกันและกันเท่านั้น
Tolerate to relate with
ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งใดตอบแทน
one another.
ดังนั้นขอให้เธอทั้งหลาย จงอุปโลกความตื่นความสว่างขับเคลื่อนธาตุขันธ์โปรดสรรพสัตว์ไป แบบไม่ต้องมาห่วงคอยติดคอยหลุดส่วนตัวอีก ไม่ต้องมาห่วงคอยที่จะนิพพานหรือไม่นิพพานแบบไหนส่วนตัวอีก ทุกพื้นที่ในโลกในสังสารวัฏนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด เต็มไปด้วยอานุภาพแห่งพุทธอรหันต์มากมายที่ลงสู่การตรัสรู้ในโลกใบนี้ในสังสารวัฏนี้ นะทุกย่างก้าวทุกสถานที่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งพุทธอรหันต์ดังนั้นทุกสถานที่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด สาธุสาธุสาธุ